ช่องมารีนอเมริเคนเรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีความทันสมัยที่สุดให้กับผู้ชมทั่วโลก และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างกว้างขวางที่สุดในโลก นั่นคือ AIM เก้า Sidewinder รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธชนิดนี้ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการบินและการต่อสู้ทางอากาศ เพราะถูกนำมาใช้งานโดยกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลกมากว่า หกสิบ ปี และยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ เอม เก้า Sidewinder สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านระบบนำวิถีและความสามารถในการตรวจจับเป้าหมาย โดยใช้หัวนำวิถีอินฟราเรดที่มีความแม่นยำสูง สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของอากาศยานศัตรูได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ จุดเด่นของรุ่นนี้คือมีการปรับปรุงเซ็นเซอร์ให้สามารถตรวจจับได้ในมุมที่กว้างขึ้น และมีระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยให้การล็อกเป้าหมายมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเสี่ยงในการสูญเสียเป้าหมายกลางอากาศ ด้านสมรรถนะ เอม เก้า Sidewinder รุ่น สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วได้เกินกว่าแมทสองมีพิสัยการยิงที่ไกลขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้สามารถเข้าตีเป้าหมายได้ตั้งแต่ระยะใกล้จนถึงระยะกลาง ขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบา ติดตั้งได้ง่ายบนเครื่องบินขับไล่หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด เอฟ สามสิบห้า หรือแม้แต่เครื่องบินรบของประเทศพันธมิตร การออกแบบเชิงอากาศพลศาสตร์ยังคงรักษาความคล่องตัวสูง ช่วยให้สามารถไล่ตามเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่เร็วและทำการหลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านหัวรบ เอม เก้า รุ่นใหม่นี้ติดตั้งหัวรบแรงระเบิดสูงที่มีระบบจุดชนวนแบบ Proximity Fuse ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้แม้ไม่ได้ชนตรงจุด เพียงแค่เข้าใกล้ในระยะทำลายก็สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงแก่อากาศยานฝ่ายตรงข้ามได้ทันที การผสมผสานของระบบนำวิถีอัจฉริยะ พิสัยยิงที่กว้างและหัวรบที่ทรงพลังทำให้ Sidewinder สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในอาวุธที่นักบินสามารถไว้วางใจได้อย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ เอม เก้า Sidewinder แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นอื่นคือความน่าเชื่อถือที่ได้รับการพิสูจน์จากสนามรบจริง และความสามารถในการอัปเกรดเพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีใหม่ๆในโลกปัจจุบันการพัฒนาเวอร์ชั่นล่าสุดนี้แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงเป็นอาวุธหลักของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรในอนาคตต่อไป สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบการรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์และอยากติดตามเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องมารินอเมริเคนของเราแล้วพบกันในคลิปถัดไปที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับอาวุธที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม